สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ข่าหน้าฝนกับข่าเกษตร นี่ครับ อันนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเด้อครับนี่มีแต่ เอ่อ น้ำก็บ่ได้ให้ครับพี่น้อง ก็มีแต่ เพราะว่าช่วงนี้หน้านี้ก็คือหน้าฝนครับ ฝนก็ตกแทบทุกมื้อ เป็นตาสะออนนอครับพี่น้องมาเบิ่งพู้นล่ะครับ นอหน่อยนอใหญ่อันนี้นอกำลังแท่งขึ้นมา พู้นล่ะครับ พู้น ซ้ำนี่ก็ยังบ่ทันได้พอแท่งเอาเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ซ้ำนี่ก็ยังยังน้อยอยู่ ให้มันได้สองใบครับเนี่ย อันนี้คือข่าเกษตร โอ้ยปวดแล้วปวดแล้ว งามคักงามเนี่ยครับเป็นตะปูครับพี่น้อง มันเฮ็ดง่ายแต่เดะครับนี่บ่ได้บ่ได้เฮ็ดยากบ่ได้คือบ่คือข่าเกษตรแดงใหญ่อันนี้คือข่า พวกข่าเฮากินหน่อนี่ครับ แล้วครับ กำลังแท่งขึ้นมา หนึ่งสองสามสี่ห้า ซ้ำนี่พอเอาแล้วครับนี่ซ้ำนี่ แต่ซ้ำนี่ครับ กำลังแท่งขึ้นมาครับ สองมือสามมือเท่านั้นเด้ครับขึ้นมาพอเอาเลยนี่ซุ่มนี่ครับ โหดแล้ว ปุ๋ยบ่ได้ใส่เด้ครับพี่น้องเครื่อง เออ คือว่าเอาฝุ่นเอาแต่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายใส่แล้วก็แล้วเลยครับ บ่ได้เฮ็ดยากหยังเป็นตะปลูกครับพี่น้องผมเห็นเพิ่นปลูกแล้วก็เฮ็ดง่าย อันนี้อายุนี่ ได้สองปีเพิ่นลงนี่ครับ นี่สองปีแต่เพิ่นก็ขายไปนำแท่งไปนำแทบทุกมื้อครับ งามครับ พู้นล่ะครับเข้าไปทางในแฮ่งคัก อยู่นี่เหลือประมาณสามร้อยกว่ากอ พูดครับ โอ้ย แดงจ้าว่าอยู่ครับ ปลูกง่ายเด้อครับพี่น้อง ว่าแต่กันเฮาเอาไปปลูกช่วงนี้ครับหน้าฝนนี่ยังติดไว้ครับ เพราะหากมันหากสิยาวสิใหญ่เด้ครับหาก ข่าไอ้เกษตรของป้าอ้อยนี่ แล้วก็เดือนกว่าสองเดือนแต่ว่าสามเดือนนี่ ขายได้เลยครับ แท่งขายแท่งนอขายได้เลยครับถ้าเฮาปลูกไว้จักสี่สิบห้าสิบกอจั่งซี้ แต่แค่ว่าสิเฮาสิ ปลูกแท่งนอขายนี่ ถ้าขายเป็นนอจั่งซี้เพิ่นก็ขายนอละ แท่งนอแท่งมาเลยบ่บ่ต้องปอกจั่งซี้เพิ่นก็ส่งให้ ลำละบาทครับ กอละบาทโอ้ยนอละบาท นี่เพิ่นเพิ่นมาเอาไปแล้วครับเพิ่น แต่เพิ่นมาเอาไปก็เสริมลงไป สิพาไปเบิ่งข่ากอกไอ้ซุมปลูกใหม่เด้อครับเด้อ เดือนครึ่งครับ มันสิส่ำใดแล้ว งามคักหลาย หมดแล้วครับ ข่าแก่ข่าแดง เพิ่นสิเอาข่าแก่ข่าแดงอันนี้สิเข้าโรงงานครับนี่ บ่มีถิ่มจักอันเด้อครับขอแต่ว่าให้เป็นค่าเป็นเงินหมดครับ ครับ มีตันหนึ่งสองตันสามตันก็เอาให้หมดครับ พวกนี้ครับ นี่สิครับ มันจะเข้าแต่ก็ลองปอกต้องลอกซะก่อน ครับ ปอกซะก่อน นะครับค่าเดือนครึ่ง ค่าเดือนครึ่ง สี่สิบกว่ามื้อครับนี่ โอ้ยเดี๋ยวมาว่ามันค่าสองเดือนสามเดือน บ่แม่นว่าสิปลูกไว้ได้งามแต่เพิ่นเด้ครับเฮาก็ปลูกงามคือกัน เอาลงไปค่ามันก็ต่างค่าต่างพันธุ์เด้ครับถ้าเป็นสายพันธุ์นี้โอ้ย ผมไปเบิ่งแล้วครับเพิ่นเอาไปปลูกก็งามแล้วครับ แต่เดือนก่อน นี่ครับกำลังแตกหน่อแทงหน่อออกมาโอ้ยโพดแล้ว นี่ครับ ลำนี่ก็แม่นลำลำใหม่หมดเลยครับบ่แม่นลำเก่าเด้ ลำลำเก่าเพิ่นเพิ่นตัดออกแล้ว ครับ สร้างออกให้หมดแล้ว ครับ เข้ามานี่บ่มีหยังเลยครับพี่น้องมีแต่ข่า กับกล้วยแน่ อันนี้แม่นข่าน้ำ ข่าน้ำใส่เจียวบวงใส่โอ้ กูแนวครับ หอม ข่าซุ่มนี่ ข่าน้ำ อันนี้ก็แม่นข่า น้ำคือกันเข้ามานี่ไอ้เหือดนี่แม่นข่าเกษตรครับนี่ ซุ่มนี่ต้นตะเกามัน มันได้ปีกว่าแล้วครับซุ่มนี่ นี่มันปลูกไหมปลูกเมื่อวานนี่ครับ ปลูกเมื่อวานแต่ว่านอนอมันติดมาน้ำไอ้ลำคอมันนี่ครับ นอหน่อยมัน มันยังติดไว้ นี่ไหมครับผมสอนทางด้าน อันปลูกเดือนกว่านี่เดือนเครื่องนี่ครับพี่น้อง เบื้องนอกเลยครับนี่ ให้ว่าปลูกลงแล้วไม่ได้เฮ็ดหยังเลยเลยครับนี่ นี่ครับ เพราะดินเป็นดินล้วนซุยครับ มีแต่ดินลงแล้วเอาเอาลงดินแล้วก็แตกหน่อเองเลยครับไม่ได้เฮ็ดหยังก็ใส่ใส่ขี้ฝุ่นพอมันติดแล้วเราก็ใส่ท่านขี้งัวขี้ควายเท่านั้นแหละครับคันมีหลายเราก็ใส่หลายก็ได้ บ่เป็นหยังครับ งามครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้กับพาพี่น้องมาเบิ่ง อัปเดตเบิ่ง ค่าเดือนกว่าครับ ค่าก่อใหญ่แหละครับ ยามฝนขอบคุณหลายครับ